ผมจะ บอกให้ทุกท่านนั่งคุกเข่านะครับเพื่อเข้า
ล้ำค่า แสนพิศ ทานนางไว้ เกียรติจรไปไกลเลื่อนเลือนหวัง ยึดมาแปสู่ทางที่หมาย ภาคเพียรมุ่งมั่นตั้งใจ ฉันคือหนึ่งในดอกไม้ที่แสนลำบานใต้ฟ้า มิ่งมงคลธรรมราชาประดับปัญญาทั่วแคว้นแดนไทย เกียรติจรไปไกลเลื่อนลือชื่อตัวสวรรค์ ธัญบุรี
คิดค้น ศาสตร์และศิลป์สู่สากล
รวงข้าวเคยเคล้าบนท้องทุ่งพนา ที่แห่งนี้เคยมีคนกล้าของข้าวปลูกไว้ ของกาลเวลา จากทุ่งนาบนดลเป็นมิ่งมง
รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ประเสริฐ ปิ่นปฐมรัตน์ อธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามมินทราธิราช เจ้าหน้าที่ตลอดจนนักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้งปวง ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามอันเป็นมงคล
จะเป็นพิธีถวายบังคม เพื่อเป็นการถวายความจงรักภักดีครับขอให้ทุกคน
ดอกไม้ที่แสนล้ำค่า แสง สร้างสรรค์เป็นบัวสวรรค์ที่บานใต้ฟ้า ยิ่งมงคลธรรมรา
เรียนนะครับ ไปทิ้งด้านนอกเลยนะครับ ตรงประตูที่ท่านออกนะครับ นะครับ และปีนี้นะครับซึ่งเป็นปีแรกนะดูแลนะครับ ให้บ้านราชมงคลของเรานะครับ มีความสะอาดด้วยนะครับ